นี้เราจะมีวิธีการแก้ปัญหา ช่วงในฤดูร้อนที่ว่า มันร้อนมากนะ นี่ก็คือเราจะเอาอ่าง จากุซี่ ใส่น้ำไว้ เละ ให้น้องเล่น มะลิ วันนี้ได้เลยมาอาบน้ำให้มะลิแต่เช้าก่อน คลายร้อน อุ้ยล่าเริงล่าเริงมันร้อนนะเนาะ นี่คืออาบน้ำตอนเช้าก่อนนะเละ ล่าเริงโอ้ย แหละแต่ไม่เนี่ยเดี๋ยว everything body ไง สนุกเขาละเราจะอาบน้ำเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำไปใส่กระมังจากุซี่ไว้
เอาละครับมาเลย
ไปจากุซี่ต่อ จากุซี่ลูกอ่างจากุซี่ ไม่เคยลงด้วยนะในอ่างของพี่กี้เขานั้นเนี่ย ไปลงอ่าง
โน้ตครับเร็ว
ลง อ่าง กล้ากลัวลิเอ้ย <laughs> สงสารมะลิอะมะลิร้อนมากเลยอะ เอาลงอ่างสิลูก เดี๋ยวเราจะเอาน้ำใส่อ่างจากุซี่ตัวนี้ไว้นะแล้วเกิดน้องเขาอาจจะแบบยังไงอะ มาเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยได้อ่ะลงลูกลง อ่ะลงอ่างกันละลิ สนุกละ ให้มะลิลงอ่างนะคะ อาบน้ำ อ่างครั้งแรกลงอ่างครั้งแรก <laughs> เย็นนะลูกนะวันนี้นะ